สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาพอกันอีกแล้ว วันนี้วันสวัสดีวันเสาร์พี่น้อง <laughs> ฮอตมาอันฮอตมาตาอันซื้อของพี่น้องตัวนี้ก็หาโมงแลงพอดีพี่น้องคอยก็ว่าโอ้ ฝากมารีวิวเดี๋ยวอันมื้ออื่น วันอาทิตย์กลับมาก็สิเมื่อยนะก็ ซื้อของแล้วก็สิไปขายเลยก็เลยฝากมารีวิวเนาะ อัน มื้อนี้ก็ไปทอกซี่พี่น้องทอกซี่ก็ คนมาขายก็หลายเติบอยู่พี่น้องแต่ว่าคอยหัง คอยหังซ่ามื้อนี้คอยไปแบบว่าไปไปพี่ซอยนะพี่น้อง ไปพี่ซอยไปม่วนที่เขาแบบ อันเป็นอัน เป็นคนที่มาขายประจำอะนะบ่ได้ไปอัน private อะนะพี่น้อง private ก็คือคนที่เขาเอาเอาของอยู่บ้านเขามาขายเนาะแต่ก็ได้ของนิดๆหน่อยๆพี่น้องมื้อนี้เพราะเพราะมันมาอันให้เบิ่งเนาะ อันก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง อากาศร้อนร้อนมื้อนี้เนาะอันดับแรกเขาได้กระเป๋าแลลี่มาพี่น้อง อันกระเป๋าแลลี่ตัวนี้งามๆ อันส่งใหม่อยู่นะ อันคอยซื้อมา ห้าปอนด์พี่น้องมื้ออื่นพอน้องเจสสิก้าเราก็สิไปขายอันให้ลูกค้าประจำเราเราขายสิบห้าปอนด์ ก็สิได้กำไรสิบปอนด์นั่นล่ะคันแม่นมีคนซื้อเนาะ <laughs> ถ้าอันอันส่งใหม่อยู่ส่งใหม่ดีอยู่ วันนี้อันมันก็ขายบ่ค่อยดีปานใดเด้พี่น้องกระเป๋าช่วงนี้เนาะบ่ว่าจะเป็น Cath Kidston Kipling หรือว่าอันแลลี่ ม่วนจะค่อยมีก็ให้เจสสิก้าไปขายอัน อันวินเทจเบิดล่ะพี่น้องเอาให้ลูกไปขายอีวินเทจเบิดนะ ตัวนี้กะ เฮ้ออีหยังล่ะนี่ ว่ามีขนม <laughs> ก็บ่มีเงินก็มีแต่ขนม มีแต่ขนมพี่น้อง อันมีขนม <laughs> แถมขนมมาสองอันมีอีกบ่ น่าสิมีเงินเนาะ โอ้ย มีขนมสองอัน อะไรอันห้าปอนด์เนาะตัวนี้เนาะกระเป๋า วันนี้ก็ได้เสื้อพี่น้องเขาไปได้เสื้อ Michael Michael Kors มาเนาะ Michael Kors Michael Kors อันเป็นเสื้อ แจ็คเก็ตพี่น้อง เสื้อแจ็คเก็ตคอยอันว่าตอนแรกเขาว่าสิซื้อมาให้แมทธิว ซื้อมาให้แมทธิวเนาะซื้อมาสิบปอนด์พี่น้อง เห็นบ่ ซื้อมาสงสัยเขาจะซื้ออันซื้อมาตาม ที เค Maxx กันนะเพราะว่ามันเป็นลดราคาพี่น้อง ยังใหม่อยู่เด้ ติดป้ายอยู่เลยนี่ พี่น้อง ป้ายมันราคาเท่าไหร่ล่ะนี่ ป้ายมันราคาสองร้อยยี่สิบห้า ยู เอส สองสองร้อยพี่น้อง อันเคยซื้อมาสิบปอนด์พี่น้อง brand new เนาะ อันเขาซื้อมาแล้วเขาบ่ใส่พี่น้องเขาเอาไปใส่อันอันกองร่วมกันกับไว้กับพวกนั่นน่ะคนมงคนมาเต็มอยู่อันโหลดนะว่า มื้ออื่นข่อยก็สิไปขายสามสิบปอนด์พี่น้อง พอน้องเจสสิก้าแมทธิวเอาไปให้แมทธิวลองใส่แมทธิวบ่มักมันว่าแมทธิวบ่มักของจังซี่เลยพี่น้อง บ่มักของอันเสื้อแบบจังซี่แหม อันซื้อมาสิบปอนด์ตัวนี้ สิบปอนด์นี่ล่ะเห็นบ่พี่น้องที่ข้อยเว้าสู่ฟังว่ามันเทื่อมันก็บ่ได้ มีแต่อัน มีแต่ของเก่านะของใหม่ก็มีเนาะเขาก็ได้มาทวิตเนาะ ทวีตข้อยก็ซื้อมาอันกล่องนี่ก็ซื้อมาอัน เท่าไหร่ล่ะอัน สองปอนด์พี่น้องสองปอนด์ ต่อมาก็เป็นอัน เอ วัน พี่น้องแต่ว่า เอ วัน นี่เป็นของวินเทจเนาะ ข้อยเห็นเขาขายอยู่ใน eBay เจ็ดสิบเก้าปอนด์หกสิบปอนด์ พอน้องเจสสิก้าเราซื้อมาสองปอนด์แต่ว่ามันเป็น เอ วัน เนี่ยแต่ว่ามันเป็นวินเทจนะกลิ่นมันวินเทจวินเทจก็คือเป็นมันเก่าโบราณน่ะนะพี่น้อง เราซื้อมาสองปอนด์แล้วว่าเราสิไปขาย eBay แล้วว่า เราสิอันโพสต์ขาย eBay ก็ ตั้งเบิ่งพี่น้องว่าเราสิขายได้บ่ วันนี้ก็ได้ <laughs> ได้มื้อนี้ได้ของก็หยอกแจกเลยพี่น้องอันวันนี้ก็เป็น ซี เค น้ำหอม ซี เค อันจัก เอ็ม แอล แล้วนี่ ห้าสิบ มิลลิลิตร พี่น้องตัวนี้อันสองปอนด์ แปดสิบ แปดสิบหกบาท วันนี้ก็เป็นอันแลม ตะเกียงที่เขาไต่ในอัน อันขุดถ่านหินแต่ว่าตัวนี้มันเป็นที่ระลึกกันนะพี่น้องตัวนี้เขาเห็นมาเป็นที่ระลึก ให้เป็นที่ระลึกพี่น้องตัวนี้ อันห้าปอนด์ตัวนี้ อันนี้กันนั้นมีดพก มีดพกแล้วก็ซื้อมาห้าปอนด์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นต่างหูบ่ได้อีหยังเลยเด็กมันนี้แต่จังไดบ่ อัน ต่างหูเงิน หนึ่งปอนด์สี่สิบสี่สิบสามบาทเนาะ อันนี้ก็เป็นแหวนแหวนเงิน หกปอนด์พี่น้อง อันนี้ก็เป็นแหวนเงินพี่น้อง แหวนเงินตัวนี้ก็ อ่าห้าสิบพี่เศร้าบาทเศร้าสองบาทประมาณนี้เนาะ วันนี้เขาก็ไปซื้ออัน สร้อยข้อพี่น้องเป็นเป็นมุก สร้อยเงินมุกพี่น้อง สร้อยเงินมุก อันพร้อมกับตุ่มหู ตุ่มหูมุก พี่น้องต่างหูมุกไอ้หนึ่งปอนด์คู่นี้หนึ่งปอนด์นะพี่น้อง วันนี้ก็ได้สร้อยสร้อยเงินเนาะพี่น้องต่างหูเงิน อันนี้ก็เป็นสร้อยเงิน อันนี้ก็หนึ่งปอนด์พี่น้อง หนึ่งปอนด์ก็สิสี่สิบบาท วันนี้ก็ได้น้ำหอมอันมาเซตหนึ่งพี่น้อง เซตหนึ่งนี่มันสิมีอัน Dior นะ คล้ายๆว่าเขาซื้อมาเป็นเป็นกล่องแต่ว่ากล่องมันกล่องมันเสียมันรู้เสียมันเหลือแต่อัน เหลือแต่รูอันเหลือแต่เป็นขวดเป็นขวดมันนี่เนาะอันนี้ก็เป็น อันน้ำหอมจาก เอ็ม แอล วะ เดี๋ยวก่อนมึงจาก เอ็ม แอล นี่ ห้า มิลลิลิตร พี่น้อง ห้า สี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ทั้งหมด มันก็เป็นแต่ละกินแต่ละกินเนาะตัวนี้พี่น้อง แต่กินแต่ละกิน ก็ได้ตัวนี้ แล้วก็เป็น Dior ตัวนี้พี่น้อง แล้วก็เป็นอันจอยอู้กลิ่นนี่หอมหอมพี่น้อง กลิ่นนี่ก็หอมอยู่หอมบ่สู้กินน่ะล่ะหอมกลิ่นหวานๆ เนาะห้าอันนี่ ก็ซื้อมาสองปอนด์ห้าสิบ สองปอนด์ห้าสิบประมาณร้อยหนึ่งอะล่ะพี่น้องประมาณร้อยหนึ่งแล้วก็สิไปขายขวดละสองปอนด์ ขวดหนึ่งสองปอนด์เนาะขวดละแปดสิบแล้วก็ไปขายขวดละแปดสิบ ก็ซื้อมาขวดละห้าสิบพี่แล้วไปขายขวดละสองปอนด์ วันนี้เขาก็ได้อันน้ำหอมบอดมาพี่น้อง อันห้าสิบพีคือกัน แต่กินแล้วมีหลายหลายเลยพี่น้องแบบเป็นฐานเลยคอยมักซื้อจังซี่ล่ะเขา เขาก็แบบว่าอันเขาซื้อมาเป็นกล่องกล่องสี่เหลี่ยมอะนะพี่น้องกล่องกล่องแบบมันสิมันก็สิมีติดเรียงกันอยู่สินะมันก็สิตั้งเรียงกันอยู่สิ อันกล่องหนึงก็หลายบาทอยู่เด้พี่น้อง บัดนี้อันเขาก็เอาแกะออกมันก็เป็นจังซี่นะเป็นของไผของมันจังซี่เขาก็มาขายขวดละห้าสิบพีห้าสิบพีที่ข่อย อันซื้อมาหลายหลายเลยพี่น้อง บัดนี้อันเราเอาไปขายให้ไผบุนี่เราไปขายเหมาเบิดนะมันก็เลยบ่เหลือ อันนี้เขาซื้อมาบอส ห้าสิบพีพี่น้อง Hugo Boss บ่ Hugo Hugo Boss ซื้อมาสองขวด เนาะ ขนาดมื้อนี้ข่อยได้ซ้ำนี่อีหลีเลยพี่น้อง ข่อยย่างจนเมื่อยย่างไปแล้วก็ย่างมาอยู่อากาศก็ร้อนหนาวร้อนเนาะตอนเช้าน่ะหนาวหนาวตอนสวยมากก็ร้อนพี่น้อง อัน เป็นอากาศร้อนๆหนาวๆอะนะก็แล้วอันสิบ่สำบายเอานะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มืดละมืดค่ำละพี่น้อง ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวแล้วพี่น้องสิเข้าหน้าหนาวอีก <coughs> พฤศจิกา ธันวามกราอันนี้ เดือนพฤศจิกาเนาะ เดือนนี้พฤศไอ้ October นี่มันอิหยัง ไอ้กรกกันยาสิงหาเดือนนี้สิงหาเลยเนาะ สิงหากันยาตุลา ตุลาเนาะเดือนนี้ตุลา มันมันสับสนพี่น้องภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนี่นะ เอาล่ะพี่น้องก็ได้ซ้ำนี่ล่ะพี่น้องของที่แต่ข่อยได้มาเนาะก็ฝากมาเอารีวิวให้เบิ่งก็บ่ได้ของมาหลายดอก เอาล่ะพี่น้องมื้ออื่นข่อยสิไป ถามว่าได้ทองบ่ข่อยได้สร้อยมาเส้นหนึ่ง ข่อยได้สร้อย <coughs> สร้อยมาเส้นหนึ่ง ข่อยซื้อมาสามสิบปอนด์ แต่ว่าอันข่อยซื้อมาแพงเติบอยู่นะพี่น้องแต่ว่าอันเอาไปขายมันก็ได้สี่สิบกว่าปอนด์แล้วกำไร ได้กำไรสี่ห้าร้อยนะพี่น้อง อันสิบปอนด์ก็สี่ร้อยแต่กำไรห้าร้อยนะ ซื้อซื้อมา ซื้อมาประมาณพัน สี่สี่สาม พันสองพันสองอ่ะนะพี่น้องเอาไปขายก็ประมาณ อันสี่สี่สิบหกประมาณพันหกพันหกพันเจ็ดนี่แหละค่ะแม่นเอาไปขายเนาะเอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละเจอกันคลิปหน้ามีอย่างที่ดีสวยๆงามสิมาบอกสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ